สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Ekburut แล้วเรากลับมาแล้วกับรายการ Ekburut PT นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่น่าคิดถึง อย่างเช่นเกม Plants vs Zombies นะฮะ ก็เป็นเกมในวัยเด็กของ ผมเชื่อเลยเลยว่าเป็นเกมในวัยเด็กของทุกๆคนเลย แหม ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะโหลดมาเสร็จเลย <laughs> ตอนนี้ก็เราไปเริ่มเล่นแบบเริ่มต้นเลยนะฮะ ก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่ามีซอมบี้มาบุกอะไรอย่างนี้ นี่นะฮะ ถ้าเกมกระตุกก็ต้องขออภัยนะฮะ เพราะผมเชื่อมต่อมือถือเข้าคอม ก็น่าจะกระตุกมากเลยแหละผมว่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่มาแถวหนึ่งนะเป็นหญ้า แล้วก็มีพืชมาอันนึงเป็นถั่วนะ อันนี้น่าจะเป็นถั่ว โอเค คอนเซปต์ของเกมก็ง่ายๆฮะ ก็วางพืช เพื่อเป็นป้อมปราการ เฝ้าระวังอะไรอย่างเงี้ย เพื่อกำจัดซอมบี้ <laughs> โอเค แล้วเราก็วางไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตอนนี้มันมาแล้ว แต่เลเวลแรกไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก เพราะมันน่าจะไม่ยาก โอเค ผมลืมบอกไปนะ ว่าผมเล่นคือภาคแรก ไม่ใช่ภาคสอง ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอยู่นะภาคสองอะ โอเค
Brains.
ด่านแรกง่ายๆฮะ เว็บสุดท้ายมาแล้ว โอเค ได้ทานตะวันมา โอเค ปลูกมาเลย ความสามารถของทานตะวันก็น่าจะให้เงินมาแหละ เป็นเงินทานตะวัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดวงอาทิตย์เหรอ นี่นะ โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คอนเซ็ปต์ของเกมนี้นะ ผมจะเน้นการไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกแต่งการความเป็นระเบียบของดอกไม้หรือพืช ถ้าทำได้นะ โอเค รอก่อนนะฮะว่าซอมบี้จะมาแถวไหน โอเค มาตรงนี้ นี่วางทานตะวันสองแถวไปเลย เพื่อความรวย โอเค Final Web Easy ช่วงแรก Easy เสมอ ผมชอบเล่นเกมนี้มากเลยสมัยก่อน เล่นจนตอนนี้เซียนมาก ได้มาแล้วเซอร์เซอร์รี่ สำเนียงอีสานก็มานะ เชอรี่ โอเค ตอนนี้เรียงมั่วซั่วมากเลย แต่ว่าซอมบี้มาไม่หยุดเลย เฮ้ย ได้ไหม ผมว่าน่าจะได้แหละ งั้นก็ นี่ใส่ตัวนี้ไปก่อน อย่ามาบังข้างหน้านะ จะถ่วงเวลา โอเค นี่ก็น่าจะดูเรียบร้อยแล้วแหละ อดใจไม่ไหว เออเลยละกัน เฮ้ยเสียงบั๊กไปแล้ว Final Web เกมก็มีความกระตุกอยู่นะนิดนึง ถ้ามองในจอผมนะ ในจอคอมนะ แต่ในมือถือไม่ เท่าไหร่ โอเค น่าจะเรียบร้อย นี่ได้พลั่วมาแล้ว เหมือนเดิมฮะ คอนเซปต์เดิมๆ <laughs> วาง ไปเรื่อยๆนะ เกมนี้เป็นเกมแบบว่าเล่นแบบ ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มาอีกตัวแล้ว งั้นเอานี่ไปก่อน นี่เสียงสโลว์สู้ <laughs> เสียงโคตรเท่อะ Slow เพื่อน slow โอเค นี่ ใส่ไปอีกเลย โอเค มาแล้ว สองเว็บ เว็บสอง ไม่ใช่ดิ เว็บแรก ระเบิดไปก่อน ความรวดเร็ว เราเน้นตกแต่งเพื่อความระเบียบเรียบร้อยนะฮะ ดูดิ เป็นแถวระเบียบมากเลย แล้วตรงนี้มากันตรงนี้ เพื่อ เอ่อ ถ่วงเวลา ให้พืชของเราได้ยิงนะฮะ มันคูลดาวน์ช้านิดหน่อย ก็ต้องรอ ระเบิด Final Wave มาแล้ว ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค นี่ก็เหลือ สองตัว อ๋อ สามนี่หว่า ยืนซ้อนกัน โอเค ได้เจ้าเขมือบมาแล้ว เขมือบฟ้า โว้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  เงินขึ้นไวมาก ผมจะเรียกว่าเงินแล้วกัน นี่มันเป็นแสงพระอาทิตย์นะฮะ แสงแดด หรือว่าสิ่งสำคัญของต้นไม้ หรือพืชอะไรอย่างเงี้ย คือสังเคราะห์แสงไง วิทยาศาสตร์ก็มา วิทยาศาสตร์ก็มา โว้โว้โว้ มันเยอะมาก โอเค ตัวนี้ใช่ไหม Please don't move Don't move Don't move ฟีด โอเค ตัวนี้ไปช่วยยิง เพื่อความแรง ยิงทีละสองนัด ทำไมข้างบนมันดูโล่งๆจัง โอเค ไฟเน่าซื้อที่ไหนล่ะ แล้วก็ฟรีชาโคไปก่อน แล้วก็เพิ่ม ไม่เท่าไหร่ โว้ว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  เงินดีมาก เติมมันไปก่อนแล้วกัน ฟีส มันโกงมากนะ แต่ผมชอบเออเจ้า ข้าวโพดมากกว่านะข้าวโพดคือแบบว่าหยุดหยุดอยู่กับที่เลยอะ แต่มันไม่ได้แบบว่าเอ่อทุกนัดนะฮะมันนานๆมาทีอะไรอย่างนี้ หวังว่าเราจะเติมครบนะก่อนที่เกมจะจบ น่าจะครบแหละเพราะครูดาวไว้อยู่ นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวข้างล่างพวก ตัวสุดท้ายโอเค เข้า quest หลัก เป็นเกม ครับก็มีปัญหาในการอัดคลิปนะฮะก็ โปรแกรม สามารถอัดได้แค่สิบนาทีนะฮะ ในการเชื่อม ก็ ไม่เป็นไรแล้วกัน แล้วก็ผ่านแมปเมื่อกี้มาแล้วนะฮะ เป็นทางด้านของแมป แรกๆเลยทีนี้ก็ไปตอนกลางคืนผมไว้ว่า part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว part นี้เราคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เราก็เล่นมานานแล้วฮะ เล่นมาตั้งตอนเช้า <laughs> ผมจะเรียกมันอีเวนต์อะไรอะไรเงี้ยโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Ekburut PT ด้วยฮะ แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะเล่นเกมอะไรดีนะ โอเคครับ งั้นผม ไปก่อนละ บาย